สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับ FC สวัสดีทุกท่านเลยฮะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะฮะ นะครับ วันนี้หลายคนก็คงจะนะครับ พุ่งเป้าความสนใจนะครับมา ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับในวันที่ ตัวลุงพลเองเนี่ยเดินทางมา ที่ศาลนะครับ แล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์พี่น้องนะครับก็เดินทางมาอยู่ที่หน้าศาลกันเยอะ นะครับหลายคนก็ตั้งคำถามกับผมว่าเอ๊ะวันนี้มาทำอะไรกัน นะครับ ขอเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับทุกคนจะได้ไม่สับสนนะครับเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่ว่าเอ๊ะวันนี้เป็นวันอ่านคำพิพากษาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะฮะ นะครับเป็นวันนี้เป็นวันที่ศาลท่านได้โปรดนัด โจทก์และจำเลยนะครับ นะฮะนัดโปรดได้นัดโจทก์และจำเลยให้มา เพื่อแถลงนะครับเพื่อที่จะแถลง ผลการตัดสินใจ นะครับว่า ตัวจำเลยเองหรือโจทก์เองเนี่ย นะครับประสงค์ที่จะ ตรวจนะครับ เขาเรียกอะไรตรวจที่มาที่ไปหรือตรวจ DNA หรือตรวจ ตอไม้นะครับของไม้แม่สุรพีเนี่ยนะฮะว่า มันตรงกับตอไม้ที่อยู่ในที่ดินของเอกชนหรือที่ดินของราษฎรคนหนึ่งหรือไม่ นะครับเนื่องจากประเด็นที่มีการฟ้องร้องกันนั้นเนี่ย มันมีการกล่าวอ้างว่าไม้แม่สุรพีเนี่ยมีการตัดออกมาจาก เทือกเขาดงภูพานน้อย มีการชักลาก ลงมาจากเทือกเขาดงภูพานน้อยนะครับ ในเมื่อทางการสืบพยานของฝ่ายจำเลยเนี่ยมีพยานปากหนึ่ง ได้ยืนยันว่าไม้ท่อนนี้เนี่ยเดิมทีเคยอยู่ในที่ดินของเขา นะฮะ มันก็เลยเกิดประเด็นที่ศาลท่านได้หารือนะครับย้ำนะฮะหารือนะครับหารือ นะครับ ทนายสมเกียรติหรือท่านอัยการไม่เคยเสนอตรวจนะครับ ลุงพลเองก็ไม่เคยเสนอตรวจนะครับเพียงแต่ศาลท่านหารือว่า ในเรื่องของนี้ในเรื่องของ ที่มาที่ไปของไม้ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญ นะครับเป็นประเด็นสำคัญที่ศาล จะใช้ดุลพินิจในการพิพากษาถ้าหากมีการตรวจที่มาที่ไป นะครับของไม้ได้เนี่ยครับศาลท่านก็จะใช้ดุลพินิจในการพิพากษาได้ง่ายขึ้น นะครับเพราะนั้นก็เลยมีการหารือกันในวันนั้นหลังจากที่สืบพยานเสร็จ นะครับหลังจากที่มีการสืบพยานโจทก์และจำเลยเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการตั้งข้อสังเกต นะครับเป็นการตั้งข้อสังเกตของศาลที่อยากจะ หารือกับทางทั้งสองฝ่ายว่า มันจะได้ยุติไง นะครับ ไม้มาจากป่าหรือไม่ นะ มีคนไปตัดไหมหรือจำเลยเป็นคนไปตัดไหม นะครับมันจะได้ข้อยุติ ถ้าหาก ผลการตรวจนะครับพิสูจน์ทราบนะครับ ว่าตัว ไม้แม่โสระพี กับตอไม้ที่ ราษฎรคนหนึ่งอ้างว่าเดิมทีมันเคยอยู่ ในที่ดินของเขาซึ่งห่างจากบ้านของตัวจำเลยหรือลุงพลเองไม่ไกลไม่เกินสัก 500-600-700 เมตรได้มั้ง นะครับแล้วก็ต่อมามันผุ มันเน่ามันผุ มันก็เลยล้มลงไปแล้วก็มีการไหลลอยลงมานะครับมีการไหลลอยลงมาตามลำน้ำ นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ ศาลท่าน ได้ทำการหารือย้ำเป็นครั้งที่สองนะฮะ นะครับไม่มีใครเสนอเลยครับ ไม่มีใครเสนอที่จะขอตรวจเลยนะครับไม่มี ประเด็นนี้เกิดขึ้นจากศาลนะครับจากศาลที่ท่านมองว่าเอ๊ะในการสืบพยานฝ่ายจำเลยยืนยันนะว่า ฝ่ายจำเลยยืนยันนะว่า มี เจ้าของไม้จริง และเจ้าของไม้เนี่ยนะครับที่มาเบิกความก็ยืนยันว่าเดิมทีไม้เนี่ยเคยอยู่ในที่ดินเขาจริง นะครับเพราะฉะนั้น จึงเกิด ข้อเสนอในเรื่องของการตรวจพิสูจน์ทราบตอไม้ หรือเราเรียกว่าตรวจ DNA นั่นนะครับ เกิดขึ้นตามที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ตัวลุงพลเอง นะครับ จะต้องมาแถลงศาลนะครับหลังจากที่ขอเวลาศาลกลับไปคิด 20-30 วัน นะครับ ตัวลุงพลเองก็ต้องมาแถลงศาลว่าจะตรวจหรือไม่ ตัวผมเองเคารพการตัดสินใจ นะครับ เคารพการตัดสินใจของลูกความครับ นะครับผมมีหน้าที่อย่างเดียวครับก็คือหนึ่งให้ความเห็น ทั้งซ้ายและขวาบวกและลบ นะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของทางลูกความจะต้องตัดสินใจในการ แจ้งศาลหรือแถลงศาล นะครับซึ่งเดี๋ยวจะ มีผลเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องไปรอลุงพลแถลงเอาเอง นะครับหลังจากออกจาก ห้องพิจารณาคดีแล้วเนี่ยนะครับลุงพลน่าจะมีการ ไปแถลงอะไรบางอย่างนะครับส่วนตัวผมเอง ที่บันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้ก่อนเข้าห้องเนี่ย นะครับ และจะมาลงให้ทุกท่านได้ดูได้ฟังกันเนี่ยครับเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบความเป็นมาที่มาที่ไป เดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิด นะครับว่า <coughs> เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นจากการที่โจทก์เสนอ เกิดขึ้นจากการที่ทนายจำเลยคือตัวผมเป็นคนเสนอ เกิดขึ้นจากการที่ตัวจำเลยเองเป็นคนเสนอไม่ใช่ครับ นะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้น จากการที่ศาลได้ตั้งข้อสังเกตแล้วศาลได้มีการหารือทั้งสองฝ่ายว่าจะเอาหรือไม่ เท่านั้นครับ ทุกท่านครับการสืบพยานมันเสร็จไปแล้ว นะการสืบพยานมันเสร็จไปแล้วหลังจากนั้นท่านได้หารือเท่านั้นเอง เอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอาครับ นะครับเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอาครับ นะทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เป็น อำนาจการตัดสินใจของทางลุงพลคนเดียวครับผมไม่เกี่ยวครับ อัยการก็ไม่เกี่ยวครับศาลท่านก็ไม่ได้มี อะไรจะไปบังคับจำเลยได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านโปรดเข้าใจตามนี้ แล้วก็การให้ข่าวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ขอให้ข่าวแบบตรงไปตรงมาแล้วก็อย่าพาดพิง นะครับอย่าไปชี้ นะครับว่า จำเลย เป็นคนเสนอโจทก์เป็นคนเสนออะไรเงี้ยไม่จริงครับอันนี้ผมยืนยันเลยนะครับผมยืนยันเลยนะฮะ ศาลท่านได้หารือเท่านั้น นะครับแต่ปัญหาก็คืออยู่ที่หน่วยงานที่จะมาตรวจ นะครับ จะเป็นหน่วยงานของกรมป่าไม้นะครับหรือจะเป็นหน่วยงานอื่น ตรงนี้เดี๋ยวต้องไปแถลงต่อศาลก่อนว่าจะเอาหน่วยงานไหน นะครับ นะฮะแต่ศาลเองท่านก็ได้ให้ความเห็นว่าหน่วยงานราชการมีจริยธรรม นะครับเชื่อถือได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากจะให้กรมป่าไม้ตรวจ ก็แล้วแต่ หรือจะมีหน่วยงานอื่นที่มารับตรวจก็แล้วแต่ขอให้เป็นความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย นะครับเพราะฉะนั้น ขอให้ FC ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนขอให้ ทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้โปรดเข้าใจตามนี้ นะครับไม่มีใครเสนอตรวจ นะครับ การเสนอตรวจหรือการ พิสูจน์ทราบเนื้อไม้ตรงนี้เกิดจากความเห็นของศาลว่า ศาลหารือว่า ในทางสืบพยานมันเป็นอย่างนั้นเราจะตรวจไหมเพื่อให้เกิดความชัดแจ้ง และศาลเองเมื่อได้รับ ข้อมูลชัดแจ้งแล้วเนี่ยศาลจะ มีคำพิพากษาได้อย่างแม่นยำขึ้น ละเอียดขึ้นถูกต้องขึ้น นะครับก็เลยทิ้งเป็นประเด็นให้กับทาง โจทก์จำเลยไปคิดกันแล้วผมวันนั้นผมก็เลยขอเวลาไปประมาณสัก20วัน ประมาณสัก20วัน15วันเราจะไม่ทัน นะครับวันนี้เดี๋ยวมารอฟังดูว่าลุงพลจะเอาอย่างไรนะฮะ เรามารอฟังดูว่าลุงพลจะเอาอย่างไร ขอให้ทุกท่านไปติดตามข่าวสารจากทางลุงพลโดยตรงก็แล้วกัน นะครับคลิปนี้เป็นเพียงความเห็นนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวรอลุงพลต่อแล้วกันนะครับขอบพระคุณครับ